ผ่านสาร ขอผ่านทางหน่อยนะคะ เดินทางปลอดภัย ลงเขาภูเรือ ลงเขาภูเรือ นี่แหละเส้นทางภูเรือ ข้ามฟากจากแม่เมาะมาอุดร ภูเรือก็ไปจังหวัดเลย หนองบัวลำภูกับอุดร ทางจะโค้งซ้ายโค้งขวา ขึ้นขึ้นลงลง ป้ายสิมีบอกตลอดเลย ขึ้นลง ถนนลื่น ความเร็วเท่าใด ทางโค้ง รถปิกอัพบ่กล้าแซง ทางโค้งบังตาเด้ ขึ้นลง ขึ้นลง บรรยากาศรอบนอก โค้งหลายต้องรัดเข็มขัดไว้ ซั้นโตล้มไปหาโชเฟอร์ โชเฟอร์เขาบ่เป็นหยังเด้ เขามีพวงมาลัยจับ เฮาบ่มีหยังจับเนาะ เฮาก็ต้องเอาเข็มขัดรัดเจ้าของไว้ ยามเข้าโค้ง เพราะโค้งมันหลาย วีดสวาดบ่ได้เด้ โค้งซ้ายโค้งขวา โค้งซ้ายโค้งขวา ลงยาวอยู่ ลงจักโลก็อ้าย เขาเขียนไว้ 8 กิโล ลงเขา 8 กิโล เขาภูเรือ โค้งซ้ายโค้งขวาดอก สิชันอยู่ ใส่เกียร์ต่ำแม่นบ่อ้าย ใส่เกียร์ต่ำ อ้ายลงเกียร์ใดนี่ ฮะ 7 โลบ่ กดชอบเบรกซอยนำ ชอบเบรกคันนี้มันกดแช่ได้ตลอดเด้ อ๋อ ระบบของโฟตอนนี่ ชอบเบรกมันจะกดแช่ได้ตลอดเลย กดยาวได้เลย ตอนหลายเกียร์ 16 เกียร์ โล 8 ไฮ 8 โล 8 เกียร์ ไฮ 8 เกียร์ เป็น 16 เกียร์ สแวบ สแวบ ป่ายาง เบิดเขาแล้วบ่ได้ ป่ายาง เทิงเขา บ่ได้ฮอดอุดรอยู่ นอนอยู่เมืองเลย <laughs> แก่งจานปาง นอนอยู่เมืองเลย โอ้ย เดี๋ยวเบิดอยู่ แล้วพี่อีกอยู่ หยัง ฮะ ตากล้องนี่เอียงไปนำ จนว่า <laughs> หนาว สงสัยสิกะหนาว คนซ้อนนี่พอดี โชเฟอร์หนาว ห้ามทิ้งน้ำยาง เพิ่นว่า คันผู้ใดทิ้งน้ำยางใส่ทางถืกปรับหลาย เพราะว่ามันเฮ็ดให้ทางเสียหายแม่นบ่อ้าย เบิดเขาแล้วปะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซื่อ ทางเมื่อกี้ของแท้ โอ้ ได้กินเห็ดวะ ได้กินเห็ดไข่วะ ผู้ใดจี่เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้วะ หอมห่วยๆ วะ กินเห็ดตะไคร้เลยเมื่อกี้น่ะ กินเพิ่นจี่อะ หอมจี่เห็ดตะไคร้เลยอะ ตำแจ่วแซ่บเด้เห็ดตะไคร้น่ะ เอ้า เอ้า มันจะเลี้ยวหรือจั่งใด เออ ไป งงกับรถคันนี้ รถเขามาทางโค้งนี่อันตรายเด้ ทางแบบนี้เลี้ยว โอ้ หอมเห็ดไข่ หิวข้าวเลยบัดนี้ จี่เห็ดไข่หอมหิวข้าว จี่เห็ดไข่จ้ำข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะเป๊ะ ลวกผัก โอ้ แซ่บ อยากสิพาก แซ่บกว่าก้อยเนื้อ บ่ได้กินเป็นปีแล้วเห็ดตะไคร้ แจ่วเห็ดตะไคร้ แถวนี้สิมีขายอยู่ แถวนี้เห็ดหลายเลย เห็ดมันเยอะ เบิดแล้วแหละเนาะ เขาแม่นบ่อ้าย เป็นทางเรียบแล้ว อันนี้มันโค้งคัก โค้งแบบบ่เห็นกันเลยแหละ ต้องบีบแตร วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม หวยออก ซอกแซก ซอกแซก ง่าไม้เพิ่นก็บ่ตัดออกเด้แถวนี้ ง่าไม้แง่ทางออกมาบักหลายเด้ ทางก็แคบๆ <laughs> ขอสัมภาษณ์เนี่ย